น้องแฝดกำลังกินนมครับตอนนี้ เออ เอาละ น้องแฝดกินนมแล้ว คนละข้าง เวลาหิวก็หิวพร้อมกัน
ทำอะไรอ่ะหอมเหรอ เอาทำอะไรเนี่ย เฮ้ยมันกุญแจรถกุญแจรถ
นี่ครับบรรยากาศเวลานี้ครับทุกคน ขณะนี้เวลา 16:57 น.นะทุกคนก็ทยอยมาป้อนอาหารให้น้องช้างนะครับ พ่อแม่ปล่อยให้เด็กอยู่ใกล้ช้างใหญ่มากไปจะอันตรายไหม เกิดเขาโมโหใช้งวงฟาดเอา อ๋อครับผม ที่นี่ช้างก็คงเชื่องระดับหนึ่งแหละนะครับเขาถึงกล้าปล่อยให้คนเข้ามาเนาะ เขาคงมั่นใจช้างเขา ว่าช้างเขาไม่ โมโหไม่ดุร้ายเป็นช้างใจดี เพราะว่าถ้าเขาไม่มั่นใจช้างเขาคงไม่ให้คนเข้ามา แต่อยู่มา7 เดือนไม่เห็นช้าง ที่นี่อะไรกับคนนะ เขาก็อยู่ของเขา ช้างที่นี่ไม่อะไรกับคนครับ แต่ช้าง <laughs> นั่น กำลังชมอยู่พอดีเห็นไหม หมาวิ่งพอดีหมาวิ่งผ่าน ตกใจหมานะครับ ตกใจหมา ตกใจหมาตกใจนกพิราบอะไรประมาณเนี้ยเห็นนกพิราบก็กลัว หวาดเสียวใช่ ครับผมใช่ฮะ มันจะมีถ้าเป็นช้างดุหรือช้างที่ไม่ค่อยเอาคนเนี่ยเขาจะอยู่ข้างใน โซนข้างในนู้นนะครับนั่นแหละคือโซนที่ห้ามเข้าไปเด็ดขาด แต่ถ้าเป็นโซนที่อยู่ตรงนี้นะฮะก็คือ ที่เขาเอามายืนกลางถนนด้านนู้นนะ คนผ่านไปผ่านมาป้อนอาหารได้เนี่ยไม่อยู่ในคอกเนี่ย นี่ก็หมายถึงว่าเป็นช้างที่ไว้ใจได้นะครับ ประมาณนั้น เคยเห็นคลิปผมไหมฮะมีคลิปหนึ่งที่ผมถ่ายไว้เมื่อ2 เดือนที่แล้วมั้ง ช่วงนั้นก็เป็นช่วง ที่มีประเด็นเรื่อง ช้างอะไรนะน้ำท่วมที่ภาคเหนือฮะ ทำให้มีช้าง ดับไปหลายเชือกนะครับเจ็บไปหลายเชือกนะครับ ก็ รู้สึกว่าจะถ่ายคุณหมอพลอยบ้างมันคิดกัน เขาเอาไม้ไผ่ฮะ ท่อนยาวๆเอาวางไว้บนหลังช้าง แล้วห้ามขยับในเวลาครึ่งชั่วโมงเนี่ยคือเอาวางไว้ให้อยู่ตรงนั้นแหละ ไม่ให้เดินไปไหนนะครับเชื่อไหมฮะ ช้างเขาไม่ไปไหนจริงๆ ก็วางอยู่ตรงนั้นแหละนะ ยืนอยู่ไม้ ไผ่เนี่ยก็วางอยู่หลังช้างฮะ ช้างก็ไม่ขยับ เป็นการทดสอบความเชื่อฟังเนาะ ไม่ว่าจะเป็นการฝึกให้ยกแขนยกขาอะไรประมาณเนี้ย ไม่รู้ทำไมชอบตกใจนกตูรูก็เหมือนกันครับผม ฮะ แต่ถ้าเป็นช้างพลายนะครับช้างพลายก็อย่างที่บอกต้องมีควาน ไม่ใช่ว่าจะ เข้าได้ทุกเชือกต้องมีควานอยู่ด้วยนะครับ มีควานอยู่ด้วยแต่ถ้าเป็นช้างที่ยืนตรงเนี้ยนะก็น่าจะนี่แหละ ระดับหนึ่งนะครับระดับหนึ่ง นี่ครับบรรยากาศตอนนี้ วันนี้ก็ผ่านไปอีกหนึ่งวันครับทุกคนนะครับวันนี้วันที่ 12 มกราคมเนาะ วันอาทิตย์นะฮะ กับบรรยากาศหนาวๆนะครับเย็นๆนะที่ อยุธยา โอ้ยผมก็สนุกวักหนาว <laughs> เป็นกำลังใจให้กันด้วยฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ